ไหนที่อยากได้ของรางวัลจากสหภาพเรานะคะ ก็คือต้องร่วมกิจกรรมก่อนนะคะ ให้เด็กทุกคนกล้าแสดงออกนะคะ
ทดสอบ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  ทดสอบ อ๋อไม่ดังไปมันดังโพด เบาลงอีกนิดเบาอีกนิด เบาอีกนิดโอเค ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ ทดสอบ ทดสอบทดสอบได้โอเคไหมเสียง โอเคยังโอเคไหม โอเคครับผม โอเคนะครับเดี๋ยว ของแจกนะครับตอนนี้ ลูกๆหลานๆน้องๆผู้ปกครองมานะครับขอร้องเรียนเชิญนั่งให้เต็มเก้าอี้ก่อนแล้วก็นั่งโต๊ะวาดภาพระบายสีนะครับเดี๋ยวสักพัก จะมีพิธีการเปิดเสร็จแล้วเราถึงจะแจกรางวัลนะครับเราถึงจะแจกของของนี่มาแจกอย่างเดียวเขาไม่มีเก็บเขาพกเขาห่อนะครับขอทำพิธีเปิดให้เป็นทางการนิดนึงนะครับเขาทำความเข้าใจตรงนี้นิดนึงนะครับเชิญนะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านที่นำเด็กเข้ามาเชิญเรียนเชิญด้านในก่อนนะครับเชิญเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับเชิญเรียนเชิญด้านในนิดนึงวันนี้หมายกำหนดการอาจจะล่าช้านิดนึงนะครับเพราะเมื่อคืนนักดนตรีเพิ่งลงเครื่องมาพอดีเครื่องดีเลย์นิดนึงนะครับนักดนตรีผมก็เลย ลำบากนิดนึงครับรับงานท่านยุ่ง นะครับท่านไปเมื่อวานนี้ท่านมาจากสงขลาท่านให้ความกรุณาสหภาพ เราอย่างมากๆนะครับนี่ถ้าไม่ใช่สหภาพติดต่อท่านบอกท่าน ไม่สามารถจะ เดินทางมาร่วมได้นะครับฉะนั้นพวกเราทุกคนนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับเมื่อเข้ามาแล้วเชิญเรียนเชิญด้านในเลยครับเรียนเชิญเอาเรียนเชิญเมียประธานด้วยครับเมียประธานเชิญครับเชิญด้านในเลยครับ เอาเรียนเชิญเมียเลขามายัง เอาละครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญด้านในมานั่งด้านในให้เต็มนิดหนึ่งนะครับเพื่อเวลาถ่ายภาพ เวลาเปิดพิธีทำการเปิดก่อนนะครับแล้วเด็กนั่งจะเชิญท่านประธานตรวจเยี่ยมทุกๆบูธที่เราทำนะครับพวกเราทำคือเน้นหนักไปทางกิจกรรมเมื่อทำกิจกรรมเสร็จจะทานอาหารก็ไป2บูธทางฝั่งด้านสถานีและเจ้าหน้าที่ตำรวจรถไฟของเรานะครับคือเราจะแบ่งโซนกัน พอทานเสร็จอิ่มเรียบร้อยก็ขึ้นรถไฟ นะครับขึ้นรถไฟฟรีพาเด็กขึ้นรถไฟย้อนกลับมาก็มาร่วมกิจกรรมหรือหิวก็ทานก่อนแล้วมาร่วมกิจกรรมของพวกเรานะครับ ทำความเข้าใจนิดหนึ่งกับผู้ปกครองซึ่งมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะหาว่าฝั่งนี้มีแต่น้ำมีแต่อะไรยังครับแต่อาหารอยู่ด้านทาง บ้านพักท่านสารวัตรนะครับนั่นแหละครับตรงนั้นด้านนั้นนะครับแล้วก็ด้านหน้าสถานีก็จะมีกิจกรรมรอคอย รถไฟอีกจุดหนึ่งนะครับพี่โต้งเชิญช่วยกันหน่อยพี่โต้ง นะครับเชิญทุกท่านนะครับเชิญทุกท่าน งานนี้งานของพวกเราครับฝั่งด้านโน้นฝั่งด้านนี้ก็ รถไฟนะครับแล้วสรสของเราก็ รถไฟเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเชิญทุกท่านครับเอาเชิญเมียท่านกุศลเชิญด้านหน้าเลยครับ สวนครับเมียมา เชิญทุกท่านนะครับเชิญนั่งให้เต็มเก้าอี้ก่อนแล้วมานั่งโต๊ะวาดภาพให้เต็มที่เสร็จนะครับแล้วก็เชิญมานั่งด้านหน้านิดนึง นะครับ เรียบร้อยนะ มีใบเสร็จให้เปล่า ฮะ เอามีมาตัวนึงเดี๋ยวพอแผงให้ว่าพวกผมมันต้องทำที่ให้เขาโอเคนะ เดี๋ยวมีมันสดมานะอย่าลืมนะ โอเคนะครับเมียท่านกุศลมาแล้วนะครับใครไม่รู้จักเมียท่านกุศลเมียกุศลยกมือขึ้น โอเคนะครับเชิญทุกท่านที่เดินผ่านไปมานะครับรบกวนเดินเข้ามานะครับเดินเข้ามานะครับร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาตินะครับวันเด็กแห่งชาติของเรานะครับซึ่ง รถไฟเรานะครับรถไฟเราร่วมมือกันทั้งภาคสถานีนะครับแล้วก็ภาคสหภาพแรงงานนะครับ ท่านโดยได้รับความอนุเคราะห์อย่างดียิ่งจากท่านสารวัตรเดินรถนะครับ ท่านสำเริงนพเก้านะครับพวกเราจึงมีวันนี้อย่างยิ่งใหญ่ไม่แพ้ ใครใดๆทั้งสิ้นนะครับฉะนั้นพวกเรา นะครับเชิญนะครับถ้าผู้ปกครองมานั่งด้านหน้านิดนึงครับถ้านั่งด้านหน้าเต็มปุ๊บ ผมจะเปิดงานทันทีถ้านั่งด้านหน้าไม่เต็มไม่เปิดของไม่แจก เขาเรียกอะไรตัวก๊อตจิวันนี้ ทาง ป๋านักดนตรีบอกขนมาเป็นครึ่งลำ ไม่ระบายสีก็ระบายใครระบายสีก็ระบายสีแต่นั่งเต็มโต๊ะปุ๊บแจกทั ทันทีครับ นะครับนั่งเต็มโต๊ะก่อนครับเชิญนั่งเต็มโต๊ะก่อนนะครับเชิญนั่งนิดหนึ่งครับเดี๋ยวขอทำพิธีเปิดสักประมาณไม่เกิน10 นาทีนะครับนั่งเต็มโต๊ะถ้านั่งไม่เต็มโต๊ะเปิดไม่ได้ของแจกไม่ได้นะครับ เราทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับนั่งเต็มโต๊ะนิดนึงครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับขอเชิญมาร่วม กันนะครับร่วมกันในงานวันเด็กแห่งชาตินะครับงานวันเด็กแห่งชาติครับเด็กดีผู้ใหญ่ดีนะครับขยันหมั่นเพียรเรียนรู้เด็กดีผู้ใหญ่ดีขยันหมั่นเพียรเรียนรู้เชิญท่านเลขารับไมค์หน่อยเดี๋ยวผมไปเรียนเชิญท่านสอมาเปิดงานก่อน
น้องๆที่เข้ามาสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ไม่ใช่มาแล้วกันนั่งก้มหน้าคุยกันเนี่ยคุยกันบนเวที <laughs> เดี๋ยวเราค่อยเราไปก้มหน้าที่บ้านนะไอ้ที่น้องเห็นข้างๆเนี่ยทุกอย่างจะมีคำถามและคำตอบในนั้นเพราะว่าวันนี้มีพี่ๆกลุ่มรักรถไฟ ซุ้มทางโน้นนะครับ รู้จักไหมรู้จักพี่เต้ไหม เคยดูทีวีไหม พี่เต้ที่ตอบรางวัลได้ที่หนึ่งเกี่ยวกับรถไฟน่ะ กลุ่มน้องๆทางกลุ่มรักรถไฟก็จะมีรถไฟจำลองให้น้องๆได้ชมกันนะครับแล้วก็ความรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับก็นำทีมโดยพี่เต้มีพี่เต้มีน้องเป้น้องเต้น้องโอ๊ตน้องเต้ยพี่อพี่แป้งพี่ตะพี่อาร์มและที่ขาดไม่ได้น้อง น้องเม่น <laughs> น้องเม่นถ่ายทอดสดนะครับออกทีวีสีช่องจอม น้องๆที่เข้ามาแล้วนะครับ สังเกตดีๆนะครับป้ายมีรูปอะไร แล้วที่ข้างๆหนูมีอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างในนี้ลุงจะถามคำถามนี้ถ้าใครตอบได้มีรางวัลให้เยอะแยะอย่างเช่นรางวัลที่หนึ่งรถไฟฟรีขบวน426หนูอยากได้ไหม หรือมีตั๋ว ไปว่ายน้ำฟรีที่ฟาร์มจระเข้อยากได้ไหมจ๊ะ เดี๋ยวน้องๆที่เข้ามาแล้วผู้ปกครองก็อดใจรอสักครู่นะครับเดี๋ยวจะเรียนเชิญท่าน สารวัตรงานเดินรถอุบลราชธานีท่านเป็นเกียรติมาเปิดงานแล้ว นอกนั้นก็เป็นเวทีของน้องๆแล้วเพราะว่าเวทีในวันนี้จัดเพื่อน้องๆโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นน้องๆไม่ต้องกลัว ของทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้เป็นของน้องทั้งหมด นะครับ ด้านหน้ายังว่างอยู่นะครับใครมาด้านหน้าได้เปรียบ ไม่ใช่มาก่อนแล้วนั่งหลังมาหลังแล้วนั่งหน้า ทุกวันเด็กสมัยใหม่ต้องกล้าแสดงออกมาก่อนก็นั่งหลังมาหลังก็นั่งหน้าโอ้ไม่ใช่มาก่อนนั่งหน้า เนาะลุงผู้ผิด อย่าไปทับกล้องพี่เม่นเขาเด้อเดี๋ยวถ่ายทอดสดไม่ได้ <laughs>
โอเค ตอนนี้นะครับ
นะครับช่วง ค่าเวลาสักนิดหนึ่งก่อนที่ท่านประธานจะมาเปิดงานขออาสาสมัครน้องสักสองคนใครที่มั่นใจว่าตัวเองร้องเพลงเพราะที่สุด ยกมือขึ้นเลยครับ นี่เห็นไหมคุณลุงนักดนตรีสั่งมาโดยตรงจากนู่น จังหวัดเลยศรีสะเกษนั่น
สองคน ขอน้องๆสองคนมีรางวัล มา ร้องได้ไหม ร้องเพลงชาติได้ไหม ไปร้องเพลงชาติให้ฟังหน่อยไป ขอน้องๆสองคน เอาไม่มีนักร้องเลย
โอ้ไม่มีใจ ต้องโทษของเครื่องเสียง ถ้าไม่ยกมือขึ้นเดี๋ยวลงในคลิปของเรานะถ้าหนูไม่ร้องหนูให้คุณแม่ร้องแทนได้ ตอนนี้เอารางวัลอะไรเอารางวัลปลอบใจน้องสักหนึ่งชิ้นเผื่อจะมีใครกล้าขึ้นมาร้อง ว่า พอเลยเสื้อแดงขึ้นมา
ปรับพักแป๊บนึงนะครับ
เสื้อแดงขึ้นมา มาขึ้นมา นี่เสียงที่เป็นล้านคนเลขา
รางวัลมาแล้วครับ
นี่นะครับรางวัลมาแล้วกระปุกออมสิน
เร็วร้องเพลง
ด้วยครับ
มาเร็ว
เขาเขินอ่ะ
ขึ้นมาเร็ว มา
น้องใครอยากได้กระติกน้ำให้ขึ้นเลยครับ
มันเด็กไงว่าไงมาขึ้นมา
ไม่จบไม่เป็นไรไม่จบไม่เป็นไร
มาเร็ว มา
เอาเดี๋ยวเด็กมาใหม่เขาอ่านว่าไง
ร้องไหมร้องเพลงไหม
ไปนั่งข้างหน้าได้เปรียบสังเกตไว้เด็กคนนี้ เด็กดีหมั่นเพียรเรียนรู้สู่อนาคต อันนี้ของหนูทั้งนั้นเลยนะ
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องอาย
เดี๋ยว ท่านประธานมาแล้วนะครับท่าน สารวัตรการอุบลราชธานีนะครับท่านให้เกียรติมาเปิดงานในวันเด็กวันนี้นะครับ ในช่วงนี้เดี๋ยวขอเป็นพิธีการนิดนึงนะครับ หมดเวลา เดี๋ยวรอทีหลัง นะครับช่วงนี้ก็ได้เวลานะครับขอเรียนเชิญท่านเลขาสมาพันธ์ อุบลราชธานีของเรานะครับหรืออีกตำแหน่งหนึ่งก็ท่านประธานสหภาพรถไฟและสาหกิจรถไฟนะครับขอเรียนเชิญท่าน เลขาสำเริงนากระโทกนะครับกล่าวรายงานนะครับผม
ครับกราบเรียนท่านสำเริงนพเก้าสารวัตรงานเดินรถอุบลราชธานีกับผมนายสำเริงนากระโทกนะครับเลขาธิการสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสาขาอุบลราชธานีและอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือประธานสหภาพ รัฐวิสาหกิจ แรงงานรถไฟนะครับ สาขาอุบลราชธานีเช่นกันนะครับขอกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ พุทธศักราช 2559 ดังนี้นะครับสืบเนื่องมาจาก กำหนดให้วันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2559 เป็นวันเด็กแห่งชาติ และคำขวัญวันเด็กนะครับจากท่านนายกรัฐมนตรีท่านบอกว่าเด็กดีหมั่นเพียรเรียนรู้สู่อนาคตนะครับดังนั้นทางคณะ ผู้จัดจึงเล็งเห็นเด็กๆยังได้มีโอกาสเรียนรู้แสดงออกและทำกิจกรรมความเข้าใจกับรถไฟ จึงเป็นที่มาของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้โดยภายใต้คำขวัญดังกล่าว จึงจัดการแสดงออกของเด็กๆบนเวทีนะครับ สำหรับเด็กๆที่ต้องการแสดงออกกิจกรรมการแข่งขันภาพระบายสีพร้อมกับนิทรรศการเกี่ยวกับรถไฟนะครับ การจัดการครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างดีนะครับจากการรถไฟแห่งประเทศไทยโดยท่านสารวัตร งานเดินรถแฝงอุบลราชธานีนะครับและนายสถานีอุบลราชธานีนะครับ กับชมรม คนรักรถไฟภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจึงทำให้งานครั้งนี้ บรรลุวัตถุประสงค์อย่างดีเยี่ยมกับผมในนามของผู้จัดขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับบัดนี้ ได้เวลา ที่เหมาะสมแล้วนะครับจึงขอกราบเรียนเชิญท่าน ประธานสำเริงนพเก้าสารวัตรงานเดินรถแฝงอุบลราชธานีนะครับประธานในพิธี กล่าวเปิดงานวันเด็กแห่งชาติของสถานีรถไฟอุบลราชธานีและทำการ รั่นระฆังอันเป็นสัญลักษณ์การเดินรถขบวนรถไฟในงานวันเด็กแห่งชาติปีนี้ครับขอกราบเรียนเชิญครับท่านครับ
ครับ สวัสดี ท่านผู้ใหญ่ใจดี และเด็กๆและเยาวชนที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญของชาติอีกวันหนึ่ง คือเป็นวันเด็กแห่งชาติ วันสำคัญวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากไม่มีผู้ใหญ่ใจดีนะวันนี้ด้วยผู้ใหญ่ใจดีได้ตระหนักถึง ความสำคัญของเด็กและเยาวชนของชาติวันนี้ซึ่งจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้พัฒนาชาติแทนคนรุ่น ผู้ใหญ่วันนี้ เพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ใหญ่ใจดี ประกอบด้วยสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการรถไฟ สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจ และสมาคมออมทรัพย์ ตลอดถึง ตำรวจรถไฟ ชมรมคนรักรถไฟ สถานีรถไฟอุบลราชธานี และจะขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งก็คือท่านผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย ที่ท่านได้อนุมัติให้มีการจัดเดินขบวนรถพิเศษ เพื่อ ช่วยเหลือ ให้เด็กๆได้มีโอกาสได้เรียนรู้ มีประสบการณ์ท่านที่ยังไม่เคยได้ขึ้นรถไฟ ก็จะมาได้ขึ้นรถไฟนะวันนี้ ปีนี้เป็นพิเศษหน่อยก็คือหัวรถจักรของเราที่อยู่หน้าสถานีอุบลราชธานีเรานี้ แต่เดิมก็คือ มีลูกกรงปิดไว้ณวันนี้ ทางท่านนายสถานีก็ได้ ดำเนินการปรับปรุง เปิดลูกกรงออกและซ่อมพื้นเด็กๆสามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้นะครับแต่ขอให้ใช้ความระมัดระวังความปลอดภัยของพวกท่านก็จะเป็นหลัก ในส่วนนี้ เด็กๆณวันนี้ คือผู้ใหญ่ในวันหน้าขอให้ท่านตั้งใจเรียนรู้ เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์และขอให้เป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติในวันข้างหน้าณวันนี้ เป็นโอกาสอันสมควรแล้ว กระผมก็ ขอ ลั่นระฆังเปิดงานวันเด็กประจำปี 2559 ณ วันนี้บัดนี้เลยครับขอบคุณครับ สำหรับอาหารนะครับอาหารวันนี้ก็ได้รับการเอื้อเฟื้อจาก หลักๆเลยก็คือกลุ่มแม่บ้าน ของการรถไฟแห่งประเทศไทยได้มารวมตัวกัน จัดหาอาหารอร่อยๆไว้ให้น้องๆสำหรับของแจกนะครับ จะมี ในกลุ่มทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจรถไฟ บรรดา นายสถานีจากลายทางได้ส่งมาร่วมตลอดถึงร้านค้าพ่อค้าประชาชนที่ได้มาร่วมกันในครั้งนี้ขอขอบคุณแทนเด็กๆทุกคนนะครับที่มาร่วมงานครั้งนี้ขอให้ หาประสบการณ์อย่างเต็มที่และอิ่มหนำสำราญ ขอขอบคุณครับ
นะครับพิธีการก็เสร็จเรียบร้อยท่านสารวัตรและก็ท่านเลขาได้เปิดเรียบร้อยแล้วต่อไปก็เป็นหน้าที่ของเราใช่ไหมฮะ เวทีนี้เป็นเวทีของเราดังนั้นพวกเราต้องอยู่นี่เอาให้เต็มที่ของตรงนี้จะแจกให้หมดในวันนี้ <laughs> นะ เดี๋ยวขอเชิญพี่อ้อที่จะพาน้องๆเล่นเกมในช่วงนี้นะครับพี่อ้อขึ้นเวทีเลยจ้ะ
ครับสวัสดีครับผมพี่ตายนะครับสุริยายนการนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ออค่ะ
พี่มาจากขอนแก่น มานี่เพื่อมาช่วยงานวันเด็กเลย เนี่ยมีใครบ้างที่อยากเป็นผคลอยากเป็นพนักงานขับรถไฟบ้าง หนูเหรอโอ้ยผู้หญิงอะขับไม่ได้ว่าให้ผู้ชายขับน้อง เนี่ย เดี๋ยวพี่จะมีเกมมาเล่นก็คือ เล่นเกมอะไร อ่ะเล่นเกมเหยียบลูกโป่งจะดีไหม เหยียบลูกโป่งมีรางวัลแจกด้วยสนใจปะ เหยียบลูกโป่งง่ายๆเลยเห็นลูกโป่งที่ไหนเหยียบป้าบป้าบให้มันแตกพอแตกปุ๊บก็รับรางวัลไป ง่ายสุดแหละ
ง่ายมาก
อ่าพี่ออลองถามน้องๆสิใครสนใจบ้างถามเลย
ขอตัวแทนค่ะ ตัวแทนน้องๆสัก6คนค่ะ มาเหยียบลูกโป่งนะคะ เล่นเกมกิจกรรมของเรานะคะ
รางวัลนะ
รับรางวัลค่ะ
มาเลยครับมาเลยหกคนหกคนเหยียบลูกโป่งเร็วๆเร็วๆมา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 
6 คนค่ะ 6 คนค่ะ
โอ้ยขนาดนี้อยู่ลูกโป่งนี้ก็แตกแล้ว
ขออีก ขออีก4คนนะคะ
อ่ะอีก4คนครับอีก4คนของขวัญเยอะแยะเลย
เราอยากแจกค่ะวันนี้ของเราเยอะมากนะคะ
ไม่อั้นไม่อั้นครับไม่อั้นไม่อั้นของขวัญเยอะ มาเลยมาเลยครับเล่นมาเลยมาเลยมาเลย อ่ะได้ครับ6 คน7 คนได้หมดครับมาเลยมาเลย
มาเกินก็ได้ค่ะมาเกินก็ได้ค่ะของเรามีเยอะมากอยากแจกค่ะ
ของรางวัลเยอะนะ รางวัลเรามีไว้แจกนะไม่มีให้เก็บ มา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 
เราแจกให้หมดวันนี้วันเดียวนะคะ
มีไหมครับมีอีกไหม
มีอีกไหมคะมาเยอะๆก็ได้ค่ะ
เยอะๆเลยยิ่งดีนะของขวัญเยอะของขวัญเยอะเราอยากแจกเราอยากแจก อ่ะแค่นี้ก็ได้
มาก็ได้ไม่จำกัดอายุ
เดี๋ยวขอพี่เจ้าหน้าที่ขอลูกโป่งไหมครับ
มาเยอะๆเลยนะคะ มาเยอะกว่านี้ก็ได้ของเราเยอะมากนะคะอยากแจกค่ะอยากแจก จะเหยียบแตกไหมคะเนี่ย ข้างไหนก็ได้ค่ะ
กติกาเริ่มแรกเนี่ยเดี๋ยวเราเอาลูกโป่งห้อยไว้ตรงขาก่อนนะตรงขาเนี่ยตรงเนี้ยตรงจุดเนี้ยนะครับเอาไว้ตรงขาครับ ใช่สอดเข้าไปใช่ นั่นแหละอย่างนั้นแหละครับถูกต้องแล้ว หนูใส่ได้ไหมมาพี่ใส่ให้ กติกา ให้เราเหยียบลูกโป่งใครเหยียบแตกลูกแรกพี่ให้ที่หนึ่ง ง่ายๆเหยียบของตัวเองไม่ถือว่าชนะนะ
อย่าเหยียบของตัวเองนะคะเหยียบของเพื่อนนะคะ
อ้าวนับ1 2จัดไป มาครับเหยียบได้แล้วมาเลยที่หนึ่งที่สอง
เปลี่ยนคู่ใหม่ก็ได้ค่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเหยียบแตกได้ลูกโป่งเบาๆเอง อ้าวกำลังรอแล้วใครจะได้ที่ห 1ที่2ที่3มาดูกันครับ
เปลี่ยนคู่บ้างเปลี่ยนคู่บ้างแป๊บนึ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 งเปลี่ยนคู่บ้างค่ะเปลี่ยนคู่บ้างเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเปลี่ยนคู่ค่ะเปลี่ยนคู่
เปลี่ยนคู่แล้วเหยียบเลยเหยียบเลย
เหยียบแล้ว
ใครเหยียบแตกรางวัลใหญ่รออยู่นะ
เหยียบไม่แตกนะ
ไอ้มวยไทยสาวเนี่ยไทยตัวแรงนะ เสื้อแดงหวังว่าเวทีมวยไม่พังนะ
เหยียบลูกโป่งนะ
เดี๋ยวคนที่ว่าแตกแล้วเดี๋ยวรอตรงนี้นะครับรอตรงหลัง เนี่ย คนที่แตกรอตรงนี้เอาสองคนมาชิงเลยมาชิงเราสองคนเนี่ยใครเหยียบใครไม่แตกอ่ะที่หนึ่งชนะนะที่หนึ่งอ่ะ
ดูไม่ออกแน่ๆเลยมีรีเพย์
รางวัลใหญ่ เอาหนึ่งสองลุย เอาละเอา กรรมการเอายกที่หนึ่งเอาเลยเอาเลย เบาๆเบาๆอย่าเจ็บ ไม่มีเหยียบขานะขาลากพื้นอย่างเดียวขาลากพื้นอย่างเดียว
ใจเย็นๆค่ะใจเย็น
ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอเคเอาเป็นว่าเราสองคนชนะก็แล้วกันเพราะตัดสินอย่างนี้ยังไงก็ไม่ชนะแน่นอน เพราะว่ากว่าจะเหยียบได้เนี่ยคงต้องล้มอะไรกันแล้วเดี๋ยวมันเป็นอุบัติเหตุ
เก่งมากนะคะ
ที่หนึ่งสองคน ใครที่สองอ่ะ ใครแตกรองจากตรงนี้
เหลือกี่นาที
หนูหรือเปล่า มาค่ะที่สองค่ะขอเจ้าหน้าที่ครับขอรางวัลด้วยครับ
ขอรางวัลด้วยค่ะ
เราอยากแจกไม่ได้อยากเก็บไว้นะครับของขวัญเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะมาเล่นเกมได้นะครับ ทั้งหมด ที่หนึ่งขอสองคนครับ
มี7 คนค่ะมี7 คน ค่ะ
ครับ
นี่ได้ บริจาคจากปตท.เพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญพี่งัดนะครับตัวแทนจากปตท.มอบของรางวัลให้น้องๆเข้าไปนะครับ
ครับของขวัญเนี่ยมีใครสนใจไหมสวยนะเนี่ยเล่นได้เป็นที่ระลึกก็ได้ไปฝากพี่ฝากน้องได้ของขวัญเนี่ยใครที่มีน้องตัวเล็กๆเนี่ย เล่นเกมกับพี่แล้วเอาไปฝากน้องหรือเราจะเก็บไว้ดูเล่นที่บ้าน นะครับครับขอที่หนึ่งนะครับรับรางวัลเลยมา เราสองคน นะครับ ครับขอเสียงตบมือด้วยครับรางวัลที่หนึ่งครับ
เก่งมากเลยนะคะ
ที่หนึ่งคนที่ 2ครับ ครับขอตบมือเสียงตบมือ ต่อไปที่ท่านที่4นะครับเราจะมอบของขวัญนะครับ เกมง่ายๆนะเกมง่ายๆใครสนใจมาเลย ครับผมน้องๆทั้ง6ทั้ง7คนนี้แหละครับขอบคุณมากครับที่มาเล่นกับเกมกับพี่ครับเชิญมีอีกเดี๋ยวพี่คิดเกมให้ เชิญครับเชิญ
เชิญลงไปก่อนนะคะ
ครับเดี๋ยวเรามารับ
กิจกรรมเรามีก็เยอะมาก